ข้าวญี่ปุ่นนี่เราสามารถปลูกได้ ตลอดฤดูกาลครับ ได้ทั้งนาปีนาปรังครับ เป็นข้าวไม่ไวต่อแสงครับ สามารถปลูกได้ทุกฤดูกาลครับ ส่วนขั้นตอนวิธีการปลูกอะไร ปรึกษากันได้ครับท่านเอาพันธุ์ข้าวจากผมไป ผมก็อยากให้ ได้ออกมาดีครับ ให้โดโมอาริกาโตโคชิฮิคาริสวัสดีครับ <laughs> วันนี้ครับมีภารกิจ เปิดน้ำใส่ข้าวญี่ปุ่นครับ สายพันธุ์โคชิฮิคาริครับ แล้วก็ หลังจากที่ผมได้ ถอนหญ้าครับ ซึ่งโอ้โหเยอะมาก กว่าจะเสร็จใช้เวลา3 วัน 3 วันเต็มๆครับ เดี๋ยววันนี้ไปดูว่าหลังจากถอนแล้วเป็นยังไงมั่งครับ การเจริญเติบโตแล้วก็ได้ใส่ปุ๋ยอะไรบ้างหรือยัง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับ หลังจากถอนหญ้าแล้วครับ เห็นไหมครับ เกลี้ยงเกลา สมบูรณ์ดีเหลือเกินเนี่ยยังมีบ้างนิดหน่อยครับ ไอ้นี้เขาเรียกว่าหญ้าอะไรครับ ใครรู้จักมั่งครับ ตัวนี้ไม่รู้จักตายนะครับนี่ถ้าไม่เอาขึ้นจากน้ำเนี่ย สมมุติเรา ดึงขึ้นมาไงทำหักอย่างเงี้ยครับ ส่วนที่ไม่ใช่รากส่วนยอดอย่างเงี้ยเขาก็แตกออก แตกรากออกใหม่เหมือนเดิมเลยครับ แล้วก็เจริญเติบโตขยายไปเรื่อยครับ ไม่รู้หญ้าอะไรครับเนี่ย ผมถอนนี่เยอะมากเลยครับ นี่ครับ ร่องรอย ปุ๋ยคอกก็ยังมีครับ เนี่ยครับ การแตกกอเป็นไงครับ ก็ดูครับ กำลังแตกกอดีครับกำลังแตกกอดีตอนนี้เขียวงามครับ ซึ่งอันนี้ผมก็ ใส่ปุ๋ยไปรอบหนึ่งแล้วครับ ใส่ปุ๋ยยูเรียไป5 กิโลแล้วก็ หัวอาหาร5 กิโลครับ อย่างละครึ่งเนี่ยครับ ก็เขียวงามแล้วครับ เขียวงาม ก็เนี่ยครับ ตอนนี้ก็กำลังสูบน้ำใส่อยู่ครับ แล้วก็สูบน้ำใส่แล้วก็เดี๋ยวผมหลังจาก ถ่ายเสร็จเนี่ยครับ เดี๋ยวจะเอาปุ๋ยมาหว่านครับ อีกรอบหนึ่งเอา พอดีผมมีปุ๋ยสูตร 16-8-8 อยู่ครับ ก็จะเอาปุ๋ย 16-8 ครับมาโรย สัก5 กิโลครับ ผมเตรียมมาแล้วครับ นะครับ เดี๋ยวหลังจากถ่ายเสร็จเนี่ยครับ ก็จะเริ่ม จะเอาปุ๋ยมาหว่านครับ ถามว่ามันงามแบบนี้หมดไหมไม่หมดนะครับ ตรงที่งามก็งามแบบนี้แหละครับ ไอ้ตรงที่ไม่งามจะเห็นนู่นครับตรงติดกับคันแทฝั่งนู้นนะครับ เห็นไหมครับ มุมนู้นอ่ะ มุมนู้นจะต่ำครับ น้ำตอนที่ฝนมาเยอะๆน้ำมาเยอะท่วมแบบ มิดเลยครับ <laughs> ท่วมแบบท่วมยอดข้าวเลยครับท่วมแบบมองไม่เห็นข้าวเลย ตรงมุมกันแทฝั่งนู้นแล้วก็เนี่ยมามุมนี้ครับเดี๋ยวผมไล่ให้ดูนะครับ เนี่ยมุมที่ผมชี้เนี่ยครับ เนี่ย มุมติดกับคันแทนาครับ ส่วนใหญ่จะต่ำ มันต่ำครับ มุมฝั่งนี้ ตะวันตกกับที่ใต้ครับ ฝั่งนี้ ตรงมุมติดกันแทนาครับ มันจะต่ำน้ำท่วมมิดเลยครับ ข้าวก็ไม่สวยครับ คำว่าไม่สวยคือขึ้นนี่ประมาณนี้ครับเขาจะขึ้นไม่งามอย่างเงี้ยถ้าขึ้นงามปกติแถวนี้เห็นไหมครับ มันก็จะต่างกันเห็นไหมครับ เขาจะแตกกอดี ฝั่งนู้นไม่ค่อยแตกกอครับ ไม่ค่อยแตกกอเพราะว่า โดนน้ำท่วมไปอย่างว่านั่นแหละครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เราเอาตรงที่งามที่สุดดูแลให้ดี เนี่ยครับ จะมีข้าวชมพูแซมนิดนึง พอได้ขยายพันธุ์ครับ พอได้เอาพันธุ์ นะครับบรรยากาศ ทุ่งนาตอนนี้เป็นไงครับ อากาศ ร้อนมากเลยครับกลางวันจะเห็นมีเมฆเยอะครับทำท่าเหมือนจะตกอยู่เรื่อยแหละแต่ไม่ตกครับ ถึงตกก็ตกแบบปะแปะปะแปะครับ ตกแบบไม่พอ มีน้ำครับ เนี่ยครับ ข้าวผมก็เลยต้องสูบน้ำใส่ครับ ท่านไหนที่สนใจอยากจะ ลองปลูกข้าวญี่ปุ่น ก็ยังมีพันธุ์ข้าว แบ่งให้ไปใช้อยู่นะครับ ก็ ข้าวญี่ปุ่นนี่เราสามารถปลูกได้ ตลอดฤดูกาลครับ ได้ทั้งนาปีนาปรังครับ เป็นข้าวไม่ไวต่อแสงครับ สามารถปลูกได้ทุกฤดูกาลครับ ส่วนขั้นตอนวิธีการปลูกอะไร ปรึกษากันได้ครับ ปรึกษากันได้ เดี๋ยวผมให้ข้อมูลไปหมดแล้วครับ ถ้า ท่านเอาพันธุ์ข้าวจากผมไป ผมก็อยากให้ ได้ออกมาดีครับ โอเคนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ